การใช้ไปเพื่อการจัดสรรสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะสมาชิกในการทำงานฝ่ายนิติบัญญัติ ได้ขับเคลื่อนได้ผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นมิติในด้านของงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นมิติในด้านของการจัดสรรโครงการต่างๆ และกระบวนการการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆ ของพี่น้องประชาชน ได้ในแต่ละปี แต่ก็ยังมีพี่น้องประชาชนในอีกหลายกลุ่ม ในอีกหลายพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงสวัสดิการเหล่านั้นได้ คณะกรรมาธิการจึงได้มีการเร่งดำเนินการจัดทำรูปเล่ม รวมสวัสดิการขั้นพื้นฐานทั้งหมด ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงห้วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ว่าพี่น้องประชาชนคนไทย ผู้เป็นประชากรของประเทศไทยนั้นเนี่ยสามารถเข้าถึงสวัสดิการด้านใดได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น อายุ 60 ปี อยากประกอบอาชีพมีเงินกู้ดอกเบี้ย 0% ให้ท่านสามารถทำงานได้เลย ผู้พิการต้องการรายได้เสริม มีเงินกู้ 120,000 บาท ไม่เสียดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียว ให้ท่านสามารถใช้ได้เลย บ้านที่ไม่พร้อมใช้งานในช่วงเวลา 60 ปีขึ้นไป ต้องการอยากจะซ่อมแซมบ้าน เพื่อป้องกันการลื่นพลัดตกหกล้มภายในบ้าน รัฐมีเงินสนับสนุนให้เลยหลังละ 40,000 บาท โดยไม่ต้องคืนไม่ต้องใช้คืน เพราะรัฐจะดูแลพี่น้องประชาชนในห้วงเวลาสุดท้ายของชีวิต
เขาบอกเราไหมเขาไม่บอก
นี่คือสิ่งที่รัฐจัดสรร
เนี่ยถ้าไม่ได้พักนี้เราก็ไม่รู้เรื่อง
เข้าไปให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละช่วงวัย รวมถึงโครงการต่างๆที่มีการพิจารณาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในแต่ละปีงบประมาณของพวกเราออกจากสภาแห่งนี้ไป แต่บางครั้งเดินทางไปไม่ถึงพี่น้องประชาชน บางครั้งเดินทางไปแล้วอาจจะไปได้ไม่ครบทุกมิติ เราเลยมีการ จัดงานสัมมนาครั้งนี้ขึ้น เพื่อกลุ่มเป้าหมายผู้ช่วยเพื่อกลุ่มเป้าหมายที่จะจัดส่งรูปเล่มรวมสวัสดิการ และเราได้นำหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในรูปเล่มรวมสวัสดิการนั้นมาออกบูธ วันนี้มีทั้งหมด 33 บูธครับท่านประธาน วันนี้มีทั้งหมด 33 บูธจากทุกกระทรวง มาบอกว่าเขามีหน้าที่ มาบอกว่าเขาสามารถให้บริการด้านใดกับพี่น้องประชาชนได้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติงาน หรือช่วยเหลือแก่สมาชิกรัฐสภา ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาด้วย นี่คือเป้าประสงค์หลักที่เราอยากจัดขึ้นที่สภาผู้แทนราษฎร เพราะว่าเราถือว่าตัวแทนของพี่น้องประชาชนไปทำงานในทุกพื้นที่ตั้งแต่เหนือใต้ออกจกตกครบทุกจังหวัด เรามีกลไกที่จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นพื้นที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่เดียวที่จะสามารถส่งตรงข้อมูลขั้นพื้นฐาน สวัสดิการขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนไปยังทุกกลุ่มทุกพื้นที่ทุกภูมิภาคได้อย่างครบวงจรคือศูนย์กลางก็คือรัฐสภาแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองก็เห็นความสำคัญของการส่งต่อด้านสวัสดิการ จึงได้กราบเรียนเชิญท่านประธานรัฐสภา ท่านประธานวันมูฮัมหมัดนอมทา ซึ่งได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดสรรสวัสดิการขั้นพื้นฐานให้กับพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัย และได้ให้การสนับสนุนในการทำงานของคณะกรรมาธิการตลอดมานะครับ ครั้งนี้นะครับ ได้ถึงเวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานวันมูฮัมหมัดนอมทา ขึ้นมาประธานดำริเปิดงานสัมมนาในครั้งนี้ต่อไปครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
ใช่ไปดูเอาในนั้น เราแค่ ตั้งหาก
เรียนท่านประธาน คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมาธิการ และท่านผู้เกียรติที่เคารพนับถือทุกท่านนะครับผม รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางคณะกรรมการชุดนี้ ได้จัดการสัมมนาในครั้งนี้ตามที่ท่านประธานได้กล่าวรายงานเมื่อสักครู่ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เดี๋ยวเอา ไปสักสองสามชุดนะ
นะครับ
เอาไปให้ส่งให้ในไลน์
ได้เข้าถึงสวัสดิการ
ยังมีเหลือเยอะเลย
ที่รัฐ พึงมี
พี่อยู่เขตไหนคะ
และ พึง
บางบอนก็ของไอ้นกรัชนกนะ
จัด ไว้แล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งผมเข้าใจว่า
ไอก็ดี เนี่ยหนู6 ปีที่หนู
ท่านประธานคณะกรรมคงต้องการจะรับความคิดเห็น
พาพี่น้องไปบอกข่าว มันก็ได้หลายครอบครัวแล้วแต่ว่ามันอยู่ที่หน่วยงานด้วย
จากพี่น้องประชาชน ทั้งหลาย ว่าสวัสดิการที่ให้ไปแล้วนั้น
หน่วยงานที่ว่า
ท่านเข้าถึงทั้งหมดได้ยัง
คือยิ่งเขตอย่างเงี้ยไม่ค่อยมองความคนเป็นคน
ที่ ยังเข้าไม่ถึงนั้นเพราะอะไร
ชอบบอกอะไรมาอีกแล้วมาเอาอะไร
และท่านก็คิดว่า
แม้แต่เงินที่เขาพ่อแม่เขาเสียชีวิต 3,000
สวัสดิการนั้นยังไม่ เพียงพอ
มึงต้องรอถึง 2-3 ปีเลยเหรอ
คนไทย
เขาตายปุ๊บกรมบัญชีกลางเอาเงินใส่ให้เขาเลย
ควร ที่จะได้รับสวัสดิการอะไรบ้างที่เพิ่มเติม
แต่เอาไปดอง
นี้ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ดีมากที่ท่านประธานนะครับให้ความสนใจ
แย่มากประเทศไทยเรา
ในเรื่องนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่า พี่น้องคนไทยนั้นเราไม่ได้มี ฐานะดีกันทุกคน ที่จะสามารถดูแลตัวเองได้ ขณะเดียวกันเราต้องยอมรับว่า มีพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับที่ยังเป็นผู้ อ่อนแอ เป็นผู้ ด้อยโอกาส และต้องการที่จะให้รัฐเข้ามาดูแลในส่วนใดบ้างนะครับ ผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ท่านทั้งหลายที่มานะครับคงจะได้ช่วยกันระดม ความคิดเห็น เพื่อให้กรรมาธิการเนี่ยได้รับความคิดเห็นนะครับอย่างตรงไปตรงมาและจะเอาความคิดเห็นของท่านนั้น เสนอต่อสภา และเสนอต่อรัฐบาลต่อไป ผมเข้าใจว่าทุกรัฐบาลนะครับ ก็ได้พูดถึง ไม่ว่าเป็นเรื่องนโยบาย หรือตอนที่ ปราศัยหาเสียงพบปะพี่น้องประชาชนทุกคนก็คงต้องพูดถึงเรื่องสวัสดิการโดยเฉพาะ อย่างยิ่ง ขณะนี้นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยของเรานะครับก็เป็นผู้ที่มีอายุยาวขึ้น มีคนสูงวัยเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้น ในการที่จะ ต้องดูแลผู้สูงวัย มันต้องดูแล มากกว่า คนที่อยู่ในวัยกลางๆนะเขาย่อมที่จะ แข็งแรงกว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องสิ่งที่จำเป็นนะครับผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้ประโยชน์นะครับจากการสัมมนาครั้งนี้สำหรับ รัฐสภานะครับผมเองเป็นประธานรัฐสภานะครับก็พร้อมนะครับ ที่จะสนับสนุน ในเรื่องของการจัดสวัสดิการ ไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิด เราก็มีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นเด็กแรกเกิด มารดา บิดาที่ต้องดูแล เด็กนะการรักษาพยาบาลการให้อาหารที่ดีการให้การศึกษา ที่ดี และผู้สูงวัย ซึ่งพูดเยอะเมื่อกี้นะครับ จะต้องดูแลอะไรอีกมากมายนะครับซึ่งผมว่า เป็นเรื่องแม่ผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าท่าน ทำได้เหมาะสมเห็นความสำคัญนะครับแต่ว่าเราอยากให้สิ่งที่เรา พูดจากนโยบาย นะพูดจากสิ่งอยากจะทำนั้นขอ ให้ได้เป็นรูปธรรม ขอให้พี่น้องประชาชน ได้รับโดยเร็ว ไม่ใช่ว่าพี่น้องประชาชนได้รับโดยเร็วแล้วเราจะสบายใจไม่ใช่ ผลบุญกุศล จะทำให้คณะกรรมาธิการและพวกเราทั้งหลายเรานะก็ได้มีสุขภาพอนามัยที่ดีด้วยนะครับ มันไม่มีอะไรที่ ให้ แล้วได้ผลบุญได้ประโยชน์มากเท่ากับ ให้ความเมตตาและจะดูแลผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายนะครับ ประการหนึ่ง คณะกรรมาธิการคงได้บอกเรามั้งว่า เรามาประชุมตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้น้ำข้างหน้ากับแม่น้ำเจ้าพระยาในข้างๆนี่น้ำ ในสระ
เดี๋ยวจะพาไป
ไอ้ตรงนี้
ข้างหลังสวย ริมน้ำจะพาไปข้างหลัง
ประธานต้องช่วยดูแลหน่อยนะเพราะหลายคนตกน้ำนะ <laughs> เดินเดินนึกว่า พื้นเดียวกัน ตกน้ำไปหลายรายครับ ยิ่งผู้สูงวัยทั้งหลายสายตา อาจจะไม่นั่นครับก็ระมัดระวังกันแล้วรอบนี้ มีน้ำรอบๆยกเว้นว่าท่านอยากจะลงน้ำก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมเข้าใจว่าท่านคงไม่ได้คิดจะมา อาบน้ำนะท่านคงจะมารับความคิดเห็นนะครับ จากการจัดการครั้งนี้นะครับ บัดนี้นะครับ ได้เวลาที่สมควรแล้วนะครับผมขอเปิดการสัมมนาเรื่อง ก้าวสู่สวัสดิการสังคมแบบ ครบวงจร ของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม ขอให้การจัดงานสัมมนาครั้งนี้ประสบตามวัตถุประสงค์ของนักการและของทุกท่านด้วยดีครับขอขอบคุณครับ
กราบขอบคุณท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างสูงเดี๋ยวโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านอยู่บริเวณ ไม่เป็นไรครับ หลังจากนี้นะครับท่าน